ตอนนี้เรือกำลังหมุนครับ
See dark bands of dirt.
เป็นเศษแตกหักจากธารน้ำแข็งนะครับ เยอะมาก นี่เราอยู่ชั้น 13 นะครับ เนี่ยเจอก้อนที่เป็นผลึกรวมอีกแล้วครับ มันจะเป็นผลึกรวมกันอะตอนนี้มือจะแข็งแล้ว ก้อนใหญ่มากนั้นเขาเลี่ยงไปนะครับ ดาดฟ้าเรือจะถึงเมฆอยู่แล้วตอนนี้ ใหญ่มากนะ โหก้อนใหญ่ เรือต้องหลบนะครับ ไม่งั้น มีน้ำแข็งเหมือนกันนะ แต่ว่าละลายไปเยอะแล้วบนจากภูเขาครับ ตรงนั้นก็หายไปเยอะแล้ว ละลายหมดเลยนะตรงนั้นนะภาพบากาเชียตรงเนี้ย มีอายุกว่า1,000 ปีเลยครับ แต่ว่าอาจจะมากกว่านั้นด้วยผมว่า นี่ข้างหน้าเป็นธารน้ำแข็งครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับมิสเตอร์วันชาวเรือนักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูธารน้ำแข็งพันปีครับ ตอนนี้บรรยากาศหนาวมากครับ อากาศหนาวมากข้างนอก ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผมครับ อันนี้เป็นเรือที่พาทัวร์ไปจากเรือลำใหญ่นะครับ เมื่อกี้เรือมาจอดเทียบลำเรือลำนี้ นี่เศษน้ำแข็งเศษน้ำแข็ง คือน้ำแข็งแตกหักออกมาเยอะมาก แขกก็เริ่มออกมาดูแล้ว หนาวเจ็บมือมาก ตอนนี้ประมาณ 8:20 ครับ วันนี้มีฝนตกลงมาด้วยครับ แล้วก็หมอกหนามากครับข้างนอก ดู มีฝนตกลงมาด้วยนิดๆเป็นลงเม็ดนะครับ แต่มันก็ทำให้หนาวเพิ่มขึ้นมากอะตอนเนี้ย เรือตอนนี้เรือกำลังจะเข้าใกล้ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นพวกเศษน้ำแข็งในทะเลนะครับ ข้างหน้ากำลังจะเข้าตรงพื้นที่ที่เป็นทะเลน้ำแข็งแล้วครับ ข้างหน้าจะเป็นเศษน้ำแข็งลอยอยู่เต็มมากเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ เยอะมากครับ เยอะมาก เรือผ่านไปได้ปกตินะครับ ไม่ได้เป็นอันใหญ่มาก ไม่มีผลกระทบ เรือวิ่งข้ามผ่านไปปกติ เฮ้ยแต่มีอันใหญ่ตรงข้างหน้า นี่ ตอนนี้มือจะแข็งแล้ว เพราะว่าถ้าใส่ถุงมือมันจะกดกล้องลำบากครับ ไม่ได้ซื้อแบบที่มันเป็น อีกขนาดหนึ่งมา ตรงนู้นสวยมาก แดดส่องมา เนี่ยอันนี้อันใหญ่ครับ เนี่ยตรงขาวๆตรงนั้นน่ะใช่หมดเลยนะ เป็นเศษแตกหักจากธารน้ำแข็งใหญ่มามันก็ลอยมา ตามกระแสน้ำ เจ็บมือมากตอนนี้ ไม่รู้อุณหภูมิข้างในเท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บ ดูพวกแขกเครื่องกันหนาวเนี่ยต้องเตรียมหนาวมากข้างนอก12 องศา แต่ไม่น่าจะใช่12น่าจะต่ำกว่านั้น เพราะเมื่อคืนก็ อุณหภูมินี้แต่ตอนนี้มันหนาวกว่า นี่อีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีเศษนู่นไกลๆตรงนู้นทั้งหมดเลย โหวิวสวยมาก นี่อย่างเศษเล็กๆเนี่ยเรือข้ามไปได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรแต่ใหญ่ๆอ่ะ กัปตันก็จะเลี่ยงนะครับมันจะมีแบบใหญ่เลย ไปดูอีกฝั่งหนึ่งสวยกว่า นี่ประตูกระจกเลื่อนตรงนี้ถ้าลมแรงๆมันไม่นี่นะมันไม่ทำงาน สวยมาก น้ำแข็ง ทั้งหมดเลย เรือกำลังเข้าไปเรื่อยๆครับตอนนี้ สวยจัด พวกผู้โดยสารพวกแขกเอากล้องมา กล้องแบบโหดๆมากนะกล้องเทพ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูจากดาดฟ้าเรือดีกว่าจากชั้นดาดฟ้าเรือนะครับ ขึ้นไปชั้น12เดี๋ยวไปดูตรงหัวเรือครับ ตรงหัวเรือ มีคนเยอะมาก ตรงนั้นทั้งหมดเลยที่เป็นขาวๆลอยอะเศษน้ำแข็งหมดเลยครับ เรือวิ่งผ่านไปได้ปกติ แต่เข้าใกล้ไปเรื่อยๆครับมีแสงแดดมาด้วยตรงนั้น วันนี้เราน่าจะได้เห็นชัดๆนะหวังว่านะ เยอะมาก ที่เราผ่านมาตอนแรก ขึ้นไปตรงชั้น13ครับ ชั้น10นี่ เห็นก้อนใหญ่ตรงนี้ไหม ก้อนใหญ่มากนั้นเขาเลี่ยงไปนะครับ อาจเป็นอันตรายได้ สวยมากวันนี้ เป็นเศษแตกหักจากธารน้ำแข็งนะครับเยอะมากนี่เราอยู่ชั้น13นะครับ ดูข้างหลังเป็นแพเลยนะน้ำแข็งเยอะมาก ข้างล่างนี้ก็เป็นก้อนใหญ่เยอะ นี่พวกก้อนใหญ่ๆก็เยอะ ตรงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสะพานเดินเรือนะครับบริดจ์วิง นี่ภูเขาตรงนี้น้ำแข็งละลายไปหมดแล้วครับ ครั้งก่อนยังมี ดาดฟ้าเรือจะถึงเมฆอยู่เลยตอนนี้ นะ ฝั่งนี้พวกก้อนใหญ่ๆเยอะนะเนี่ย ดูก้อนนี้เป็นผลึกน้ำแข็งเลยครับ ใหญ่มากนะ ตอนนั้นเป็นแบบน้ำแข็งมารวมๆกัน เป็นแบบเศษแตกชัดเจนมาก นี่ข้างตรงนี้เป็นข้างล่างจะเป็นป่าสนนะแต่ข้างบนเนี่ยมันเป็นต้นอะไรไม่รู้ คือจริงๆอะภูเขาจะสูงขึ้นมีครับ เราใกล้เข้าไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้ว ธารน้ำแข็ง มีแดดส่องมาด้วยสวยมากดีวันนี้ ปกติอากาศตรงนั้นจะปิดหมดเลย มีแดดมาแล้วมีแดดมาแล้ว ตรงข้างหน้าตรงนั้นนะก้อนใหญ่ทั้งหมดเลยตรงนั้นก็ก้อนใหญ่ ฝั่งนู้นก็ก้อนใหญ่ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ชั้น5ครับตรงระเบียงเรือแล้วก็เดินไปที่ลานจอดฮอนะครับ เฮ้ยตรงนั้นนะก้อนใหญ่มากแต่ดีมันอยู่ติดชายฝั่ง ลงมาชั้น5เรียบร้อย โหก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่มากข้างหน้า เห็นไหมเป็นผลึกเลย เหมือนแบบ เศษ อุกกาบาตตกเลย เป็นน้ำแข็งเป็นผลึกสีฟ้าเลยอะ นี่มีมาอีกอันละ เราเข้าไปใกล้เรื่อยๆเลยครับ มาอีกอันละ อันนี้ก็ใหญ่ครับเรือต้องหลบนะครับไม่งั้น น่าจะ มีผลกระทบ มันใหญ่มาก เนี่ยข้างหน้าตรงนั้นเศษแตกหักข้างนั้นนะเยอะมากครับ เป็นทั้งพื้นที่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย ตรงนั้นธารน้ำแข็งนะครับ มีแสงลงมาแล้ววันนี้สวย ดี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  เดี๋ยวจะกลับไปชั้น 12 ดาดฟ้าอีกรอบครับเพราะว่ามันจะมี เศษน้ำแข็งเยอะมากตรงนั้น ถ่ายข้างบนน่าจะสวย เดี๋ยวค่อยลงไปลานจอดฮอครับตอนเข้าไปใกล้ๆแล้วนะ นี่เยอะจัด ทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ยเยอะมากเศษน้ำแข็ง เนี่ยเจอก้อนที่เป็นผลึกรวมอีกแล้วครับมันจะเป็นผลึกรวมกันอ่ะ เยอะมากเลย ดูภูเขาตรงนี้โคตรสวยเหมือนภาพวาดแล้ว มีน้ำแข็งเหมือนกันนะแต่ว่าละลายไปเยอะแล้วบนจากภูเขาครับ ก็จะเห็นสีเขียวของต้นไม้ที่มัน ผุดขึ้นมาใหม่จากก่อนหน้านี้ที่เป็น โดนน้ำแข็งปกคลุมทั้งหมด
Ladies and gentlemen, Captain Robert from the bridge.
เสียงกัปตันประกาศ
Right now we found our sweet spot where we would stop and we'll start swinging the ship around. We will do a couple of swings so everyone can admire the beautiful glacier, whether you're on the helideck, on the open deck.
เดี๋ยวเรือจะทำการหมุนนะครับหมุนเพื่อให้รอบๆเรือเนี่ยได้ชมธารน้ำแข็งข้างหน้าอย่างใกล้ชิดนะครับ แบบรอบๆเรือคนที่อยู่รอบๆเรือก็จะได้เห็น ธารน้ำแข็ง ด้วยกันทั้งหมดนะครับ น่าจะหมุนทั้งหมด4รอบนะ ถ้าเห็นน้ำขุ่นๆตรงเนี้ย เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นน้ำขุ่นๆทั้งนั้นเลยเพราะว่า น้ำแข็งเศษ น้ำแข็งมันละลายจากข้างบนแล้วก็ชะล้างเอาตรงนั้นอาจจะมีน้ำตกชะล้างเอาพวกเศษดินเศษอะไรลงมานะ ตลอดเวลาครับ ตรงนั้นก็หายไปเยอะแล้วละลายหมดเลยนะตรงนั้นนะ ทั้งหมดเลยตรงนั้นที่ละลายไปอ่ะ
It is both a valley glacier and a tidewater glacier, meaning it ends at the sea.
ข้างหลังสวยมาก ครับ
If you can notice,
ตอนนี้เรือ กำลังหมุนครับ
you may also see dark bands of dirt and rock.
ดู
These dark bands of dirt and rock are called moraines.
จะ หมุนเรื่อยๆครับ
Another glacial feature are moraines that are created when the glacier pushes or carries the rock and dirt debris as it moves.
360 องศาก็คือ หมุน รอบๆเลย คนบน เรือทั้ง ซ้ายกับซ้ายกับขวา หน้าหลังจะได้เห็นธารน้ำแข็งตรงนั้นหมดเลยนะครับ
They represent evidence of glacial motion, crevices.
ธารน้ำแข็งข้างหน้า Hubbard Glacier ตรงเนี้ยมีอายุกว่า1,000 ปีเลยครับแต่ว่าอาจจะมากกว่านั้นด้วยผมว่า แล้วก็ยาวทอดยาวมาจากข้างตรงนู้นอ่ะ67 ไมล์ครับแล้วก็ลึกลงไปข้างล่างเนี่ย300 เมตรเลยครับ ลึกมากนะ นี่เศษแตกหักของน้ำแข็งเนี่ยจับตัวกันเป็นนี่เยอะมาก เป็นแพเลยตรงเนี้ย สวยมากครับ หมุนมาข้างท้ายเนี่ยเจอธารน้ำแข็งแล้วนะครับสวยมากครับสะท้อนกับ น้ำข้างล่างครับสวยมาก เมฆเริ่มหายไปแล้วครับ นี่ได้เห็นเศษน้ำแข็งแตกชัดขึ้นมากครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปท้ายเรือก่อนครับ ตอนนี้ยังอยู่ชั้น 5 แล้วลงมาชั้น 5 แล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปที่ลานจอดฮอครับ ท้ายเรือเพราะว่าตอนนี้เรือหมุนน่าจะ เห็นตอนข้างท้ายที่มัน หมุนแล้วก็เศษน้ำแข็งข้างหน้าตรงเนี้ยอยู่ท้ายเรือ คิดว่านะ ไปดูกันครับ นี่เยอะมากไปดูกันว่าจะได้เห็นชัดข้างหลังไหม โอ้คนเยอะแน่เลย นี่ข้างหน้าเป็นธารน้ำแข็งครับ สวยมาก ตรงนี้เป็นท้ายเรือนะครับ เยอะมากเศษน้ำแข็ง ถือว่าเยอะกว่าทุกสัปดาห์ครับ เพราะว่าแบบลอยแบบไม่มีช่องว่างเลยตรงนั้น ไอ้ตรงนั้นอ่ะเป็นผลึกใหญ่ครับ เป็นผลึกใหญ่เลย เป็นดำๆนั่นน่าจะเกิดจากพวก ดิน พวก เศษดินเศษตะกอนนะ สวยจัด นี่ใบพัดท้ายเรือกำลังทำงานตรงนี้ครับ แต่ถ้าเดินไปตรงลานจอดฮอนะครับ ตอนนี้มีคนออกมาดูเยอะมาก สวยมาก สวยมาก คนออกมาถ่ายรูปผู้โดยสาร มาตรงลานจอดเฮลิคอปเตอร์แล้วครับ คนเยอะมาก จะเป็นส่วนของหัวเรือครับ กัปตันอยู่ตรงนี้ครับ สวยมากข้างหน้า เมื่อกี้ได้ยินเสียงแตกหักของ ธารน้ำแข็งลงไปด้วยนะ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนของเขาครับเนี่ย ได้ยิน แต่ไม่รู้ในกล้องได้ยินไหม เป็นฤดูร้อนของเขาครับ น้ำแข็งก็ส่วนใหญ่ก็จะละลายตรงนี้ไปหมดแล้ว ตรงนี้จริงๆเป็นสีขาวหมดเลยนะ แต่ไปหมดแล้ว ตอนนี้ มีรอยแตกออกมาเยอะมาก
Challenges in policing that's taking place right now aboard Theater Deck 5 and 6 forward of the ship. Also coming up, a very special event in the center of deck number 4 at 11:15 a.m. The parade more than 60 different nations, and be sure to join us for this very special celebration and presentation. Not
啊，在下面拍，下面有空。
วิวภูเขาตรงนี้สวยมาก จริงๆอ่ะจะไม่มีสีเขียวเลยเดือนที่แล้วอ่ะ จะเป็นแบบน้ำแข็งกับ เศษตะกอนทั้งหมดเลยนะ ที่เห็นข้างหน้าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่สูบบุหรี่ของลูกเรือนะครับ ที่สูบบุหรี่ของลูกเรือกับแขกก็จะแยกกันครับ ของแขกก็จะมีตรงกลางขวาของเรือครับ ของลูกเรือก็จะมีในครูบาร์อีกในบาร์ท้ายเรือครับ อยู่ท้ายเรือ ของแขกก็จะสูบในคาสิโนได้ด้วย บนดาดฟ้าก็มีที่สูบครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝาก กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในการเดินทางหน้านะครับ ขอบคุณครับ